ทำอย่างไรให้โรงภาพยนตร์ปลอดเสียงมือถือ 1. หยิบมือถือขึ้นมา 2. ค้นหาหลินห้อยให้เจอ 3. ฝากไว้กับหลินห้อยที่แสนอ่อนโยน แล้วดูหนังอย่าง happy ในกรณีที่คนข้างๆไม่ยอมปิดมือถือ 1. เพ่งสมาธิให้สำนึก 2. ตามหลินห้อย 3. ให้หลินห้อยเอาไปแล้วดูหนังอย่าง happy ในกรณีที่หลินห้อยคุยโทรศัพท์ซะเอง 1. พยายามสอนให้เป็นคนมีมารยาท แต่หมีไม่ใช่คน 2. ยื่นลูกหมีให้แม่อุ้ม อ้าว นี่มันหลินปลอมนี่ แล้วดูหนังอย่าง happy แค่ปิดมือถือก็ happy กันทุกคน